สบายดีพี่น้องตอนเช้านะพี่น้องนะตอนเช้าเลยอันนี้เอิ้นดอกฝางจักลังคนก,นก็เอิ้นดอกอินทีพี่น้องเลยงามงามส่วงนี้งามแหง่งตามสัญญาอันนี้คือฮันเบเจีนะพี่น้อง คืกอกลางบ้านนล้วเนื่องกับประการบันไดมี่คือเือนพอเถ่าหนู่เรกระเมนเฮือนเขาลุงนะ่ะอันนี้นือนละสาว ง่้ยกุ๊มนี่นะพี่น้องน้ำตาเจี๊ยกระตัายอยู่แค้มพางเดี๋ยวไปเบื้งลิวท์้างในอันนี้ก็เป็นเทียงที่ว่ายู่หนาเหือนนะพี่น้องเมลส่วนไลฟ์ โมโหเขาจะมาพาักมาเล่นน้ำแต่เขาจะมาเล่นยูตูบตอนคํำๆนะ่นัอง,งานาะพวเพื่อนเป็นช่องหลัง ข้างในก็สิประมาณนี้ปะนะีงป่าน้องท ก็มาเป็นทางขางทางขางจะเป็นตกพายังออกเบ่งมันกับเราวิ่งยังหลายนะฮะอันนี้ก็คือเราเราเนี่ยกับเราฝ่า Nói, không dạ đi nhìn thầm mùi nha bè bong kia nha mùi nha bè bong kia nha bè bè Mày bè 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 กับไปไปเฮืนอนยาพี่เนาะได้ทังขาพี่เน,นาะท้งขาอาจจะโคกโคกัว้างลลังเป็นชวนยาก็จะบอรีวิวเบร์ดเนาะมันไฟมายนากมาแล้ว ที่นั่นนี่ก็คือเื้องนั่งยางนกยังไงกันห้อนั่ยาหรือเื้อนอ่าวน้องพ่อนเองคือมาอยู่ทันทีแต่เว้นตก กบไม่ยังหลมีอะไรพียงซ้ำนีเลย่น้องเอพราะว่าเช่นวันเจรมีซอประตูเขอุย้ยผู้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 มีึ้อมประตูเขาเอ๊ะคือมาสื่อหรือซ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวคาไปแล้วคาไปแล้วค้าไปแล้ว เบิ Now, <laughs> ้งข้างในพี่น้องะปุ๊บไว้เบิ้งมันรกพี่น้องมันรกรกมากเลยโค้งแหงมึงเป็นยังมึมุมพี่น้องโอ้โหอยากว่าลูกเพราะเพื่อนมีคนอยู่เด็กผู้มีใจะอะไรหกมาก แฟนเพื่อนจะจำนี่แล้วหอมไม่จำได้ไม่เบิ่งนี่คือหอมข่อยเพอแล้วพี่น้องต้องเบิ่งหลายอบนบะมันเปิดอทางหอก tay cứ bụng bạc bụng biết bụng phụng bỏ Dạ à, bụng tụ bụng ừ. tụ bụng này đây, bạc bụng phai. ก็เด็กยังไฟ โอกระบายดูเพื่อแม่เดี๋ยว็ข้ากน้ำกันเฟ้อพี่น้ <c oughs> นองเฟ้อจะพี่ๆๆป่าเนาะมันพิ่ฝ่านั่นงตอนเช้าๆแล้วเราไม่ตื่นจะมงองเขาเลยสบายดีเป็นบ้า นะไสบายดีเวเพื่อนน้องละไมสบายดีเั่มนนอ่นน่น่นน่รลองดูหองดน้องละไม่คือมี า,า,าพ,พี่น้องคลิปนี้จบไว้สำนีก่อนนะพี่น้องคลิปหนาจะพอก,กันใหมบา,บายพี่น้องบ๊ายแต่ว่ามียังลายน่พี่เราเจก็มีสำนีแหละมีพอก,กันนี่ยังด แก้ออกล่าให้แน่ฟิล้วกันเด้อแก้ใออนประเทศยังคั้นดีกล้องเข้าไปต่อจบจบจบจ,จ,จับจบะไปกอนที่เราไปก่อนบ๊ายบาย